ซีแฟนคลับที่รักและเคารพสู้ขู่สุคนครับ ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ อืม
พ่อ
<laughs> นะครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official ครับ กับลูกสาวคำหล้า
เป็ดน้อยกาบกาบกาบสบายดีพ่อพ่อแม่แม่นะคะบ้านฮักเป็ดน้อยนะคะแล้วก็บ้านฮักริมโขงพ่อพ่อแม่แม่เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะแล้วก็พี่น้องทาง
กาบกาบกาบ
ยู เอ นำเด้อค่ะพี่น้องทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง
ครับสบายดีพี่น้องสุขุสุคนครับก็ถือว่าทักทายพี่น้องที่กำลังและกับพี่น้องที่เข้ามารับชมบรรยากาศอยู่ในคลิปนี้ทางช่องนะครับยูทูบเบอร์ทุกๆช่องไม่ว่าจะเป็นนะครับช่องหลักๆก็คือผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official แล้วก็ช่องหมอลำเพชรลำเพลิน Official ครับเมื่อนี้ผมกับลูกสาวมีหยังมาเว้านะครับให้พี่ให้น้องได้ฟังได้รู้ได้รับทราบนำกันนะครับในเรื่องเล่าต่างๆนะครับในถือว่าเป็นการอัปเดตของวันนี้นะครับในคลิปนี้ครับกินข้าวไปแล้วลูก
โดย โดยกินแล้ว
กินข้าวกับหยัง
เขาก็หมกโม่ลวกผักแล้วก็ป่นปลาทูแล้วก็ผัดสะตอใส่ไก่แล้วก็ซุปหน่ออันหมกหน่อไม้
เอา ไล่ ไล่เบิ่งก่อนเอาบักโม่บักโม่นี่คือบักแตงโม่วะ
โดยพ่อ
บักแตงโมลวกผัก
ลวกผักแล้วก็อันซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
หมกหน่อไม้พ่อแล้วก็
หมกหน่อไม้
ผัดสะตอแล้วก็
ผัดสะตอโอ้
แจ่วปลาประมาณสี่อย่างห้าอย่าง
แจ่วปลานี่
แจ่วปลาทูหนูเฮ็ดเองเด้อพ่อ
แจ่วแจ่วนี่คือหยัง
ป่นป่น
โอ้ป่นปลาทูโอ้โอ้เฮ็ดเอง
โดย หนูเฮ็ดเองกับข้าวแต่พ่อกินหนูเป็นคนเฮ็ด
โอ้อืมคุณย่าก็กินละ
กินเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อย
อิ่มแล้วค่ะ
แซ่บแซ่บ <laughs> เอาถือว่ามาทักทายพี่น้องในคลิปนี้ครับมื้อนี้ครับมาคุยจากับลูกสาวมีแนวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังในเรื่องราวของเกี่ยวกับเพลงหรือซิงเกิลใหม่ที่นะครับผู้ใหญ่บ้านกับแม่พรได้ผลิตผลงานชิ้นนี้ขึ้นให้กับลูกสาวคำหล้าเพชรลำเพลินนะครับก็คือหอบฝันข้ามโขง
โดยพ่อ
ตอนนี้ฮอดไซแล้วลูกทีเซอร์ทีเซอร์ฮอดไซแล้ว
หนึ่งแสนหนึ่งแสนกว่าๆแล้วพ่อหนูก็
กลัวเท่าใด
แสนสี่
อืมแสนสี่เมื่อคืนแสนสี่จะจะถึงแล้วเด้เกือบแสนสี่ตอนนี้ก็บ่มันจะเกือบแสนหาแล้วบ่แสนสี่กว่าไปนะครับ
ก็สิโมงแล้ว
เอาเอาลองเปิดเบิ้งให้นะเปิดเปิดเบิ้งเปิดเบิ้งอ่ะ TikTok TikTok อันนี้ก็คือเรียวๆครับบ่ได้เมคบ่ได้หยังกันมาอยากเบิ้งแบบสดๆมันจังได้ลุ้นตอนนี้หอบฝันข้ามโขงของคำหล้านี่นะครับปล่อยทีเซอร์ออกไปประมาณสองวันแล้วเนาะ
แป๊บนึง
พี่น้องมียอดวิวเท่าไรแล้ว
เน็ตบ่ค่อย
นะครับเมื่อคืนผู้ใหญ่บ้านก็ไลฟ์สดขึ้นไปก็ทราบข่าวว่าพี่น้องนะครับที่เขามาชม นะครับก็ เกือบแสนสี่ครับ ในตอนนี้
แป๊บนึงได้ค่ะ
ก็ฝากพี่น้องนะครับที่เขามาชมคลิป ก็ให้ซอยนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนเป็นการซอยเชียร์ซอยแช่ซอยประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันไปครับนี่คือศิลปินสีโด่งสีดังอ่าสีเด่นสีโด่งสีดังไปได้ก็อยู่ที่แรงเชียร์แรงใจของพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ก็ถือว่ามาทักทายพี่น้องอยู่ในคลิปนี้ครับ อยู่ไหนล่ะ
แป๊บนึงค่ะ
ทีเซอร์ ทายพี่น้องในบรรยากาศรอบบ่ายๆโอ้ ยานพี่น้องบ่ได้ยินนำเนาะโอ้
เอาพอ
กวนน่ะโอ้มันจังตื่นเต้น้ใช่โอ้ยังเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
โอ อันนี้แล้วพอ
เอาอันนี้คลิปตัวนี่
เอากะทิ มันกะทิเซอร์แม่นบ่พอ
ใส่ ทีเซอร์อยู่
นี่
เอากลับขึ้นไปเบิ่งอ่ะ
อยู่ไส นี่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 
โอ้ นี่นี่นี่โอ้ยตาเนาะ สาวสวรรค์เขต เอาพี่น้องครับพี่น้องก็ได้ยินนำกันประมาณในตอนนี้หรือในขณะนี้ครับที่ ยอดพี่น้องเขาชมนะครับทีเซอร์นะครับหอบฝันข้ามโขง หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบสามท่านครับโอ
โอ้้
นะครับก็ถือว่าเป็นความหักความเมตตาแห่งเชียร์แห่งใจ
ค่ะพ่อ ค่ะ
ที่พี่น้องมอบให้นะครับทั้งลูกสาวและหมอลำเพชรลำเพลินครับนี่ คือว่า สองวันเนาะสองวันนิดๆที่ปล่อยออกมา
สองมื้อสามมื้อนี่
อ่าในมื้อนี้วันที่สามบ่ทันได้นับ
เออ
นะครับฝากพี่น้องซอยแชร์เด้อพี่น้องครับใน ช่วงทีเซอร์นะครับมีเวลาก็คือมื้อนี้จนฮอด มื้ออื่นเก้า นาฬิกากับเก้านาทีเด้
เลย เลย
อ่าฟังทีเซอร์นี่ นะครับพี่น้องซอยเชียร์ซอย นะครับโปรโมทซอยกันและก็ที่นี่ครับ หลังจากทีเซอร์ปล่อยออกฮอดมื้ออื่นเวลาเก้านาฬิกา นะครับโดยประมาณแล้ว พี่น้องครับ การเล่มาคุยกันกับลูกสิถามเบิ่งความรู้สึกของลูกในตอนนี้หลังจากปล่อยทีเซอร์ออกมาแล้วพี่น้องเชิญชมมาประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่านะครับเป็นไงลูกความรู้สึก
ดีใจพ่อ
ดีใจ
เลย
ดีใจเป็นไงดีใจทั้งบุญ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่แบบให้โอกาส
เออ
ปกติก็บ่เคยมีคนรู้จักแล้วก็
อืม
หลายปานนี้
หลายปานนี้
เออ เพราะว่าโอกาสก็ก็สำคัญสุดสำหรับสำหรับลูกเดะ แล้วก็สำหรับหลายหลายคนลูกคิดว่า
อืม
แต่ว่ามันก็ยากคนที่ยื่นมือแล้วก็ให้โอกาส แต่ว่าแต่ว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นก็ให้โอกาสแล้วก็โอบโอบอุ้มเอา
อืม
แล้วก็ช่วยเชียร์ช่วยผลักดัน อันนี้ก็ดีใจหลาย ทางครอบครัวพ่อแม่ก็ดีใจหลาย
อืม
โดย ที่แบบก็บุญคุณก็ก็ลูกก็บ่ลืมจั่งซี้นะ เพราะว่าก็เป็นคนมาต่างบ้านต่างเมืองแหน่เนาะ มาอยู่พี้จั่งซี้นะ เพราะ
อืม
ก็ส่ำว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นโอบอุ้มเอาก็ดีใจหลาย ก็มีบุญคุณต่อลูกหลาย
เอาก็ถือว่าเป็นความรู้สึกของลูกสาวนะครับคำหล้าที่ได้เว้ากับพี่กับน้องนะครับ ในหลังจากที่ปล่อยทีเซอร์ออกมาบัดนี้นะครับพ่อก็สิถามลูกสาว ในเรื่องเล่าของพอดีทางเพจใหญ่เพจหลักของเพจลำเพลินนี่เพิ่นได้เลื่อนการปล่อยถือว่าเป็น เอ็ม วี เป็นมิวสิกวิดีโอเป็นเพลงของเต็มอ่ะเป็นเพลงเต็มๆเนี่ยก็คือเป็น master ออกมานี่แล้วก็เป็นมิวสิกวิดีโอออกมานี่
โดย
นะครับก็คือจากวันที่สิบเก้ามาเป็นวันที่สิบแปดนี่เป็นกับบ่ว่าสิเป็นหลายๆช่องทางที่ได้โปรโมทได้โพสต์ได้แชร์ออกไป
โดย
เมื่อนี้ก็สิให้น้องลูกสาวคำหล้านะครับมาเว้ากับพี่กับน้องอยู่ในคลิปนี้ว่าเป็นย้อนหยังจังได้เลื่อนการโปรโมทสำหรับมิวสิกเพลงหอบฝันข้ามโขงของเจ้าของนี่อ่าเว้าให้พี่น้องได้ฟังจักหน่อยหน่อยลูก
อันนี้หนูก็หนูก็บ่รู้ เพราะว่ามันทุกทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเป็นพ่อกับแม่ที่แบบดูแลให้ลูกหั้นนะ
อืม เอ้าก็สิบ่ฮู้
เอ้า ก็หนูบ่รู้หนูก็เห็นข่าวเมื่อคืนนี้หนูก็แชร์อยู่
<laughs>
หนูก็เอ้า
นี่
อิหยังประมาณนี้นะ แม่เอาลงให้ไวหนูก็บ่รู้ว่าแม่สิมีอิหยังบ่หนูก็บ่รู้ อันนี้ก็แล้วแต่แม่เลย
บ่แม่นแม่กับพ่อสิเซอร์ไพรส์ติฮะ
อันนี้ก็บ่
<laughs> มีเซอร์ไพรส์ <laughs> ได้เลื่อนเลื่อนด่วนเลยเลื่อนก็โพสต์ลงไปเมื่อวานนี้ก็เวลาก็ประมาณช่วงก็บอกว่ากลางดึกดอกก็ประมาณช่วงเวลาโดยประมาณก็ สองสาม ทุ่มเนี่ยก็ได้โพสต์แชร์โพสต์ออกไปให้พี่น้องได้รู้ว่าเลื่อนจากวันที่สิบเก้าเวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีนี่เป็นวันที่สิบแปดสิงหาคมนี่มื้ออื่นเนี่ย
อืม
เวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีคือเก่านะครับก็คืออาจจะเปลี่ยนแปลงจากเลขเก้าเป็นเลขแปดนี่
อ๋อ โดย
มันอาจจะมีความหมายหรืออาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นเขาเรียกว่าความเชื่อหรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นมือดีมือสันวันดีบ่เป็นมือนั่นมือนี่บ่
ก็ยัง เอ็ม วี ลูกก็ยังบ่ทันได้เห็นเลยจักเป็นจั่งใด
อืม บ่แม่นเขาเซอร์ไพรส์หนูบ่
ก็ยังบ่รู้คือกัน
เอ้าเห็นแต่ teaser เจ้าของเป็นจังได teaser
ก็ดีใจเห็นมื้อทำอิฐก็เบิ่งหลายหลายรอบแล้วก็นั่งไห้คิดฮอดพ่อกับแม่คิดฮอดบ้าน
เบิ่งหลายๆลบหลายๆลบนี่คือหลายๆรอบ เบิ่งหลายๆรอบ
เพราะว่าแม่ก็บ่รู้ว่าสิได้เข้ากล้องนำเพิ่นบ่รู้
โอ้
มันก็เป็นแบบ เออ ถ้าอันนี้ในความรู้สึกหั้นนะก็ดีใจที่แบบพ่อกับแม่เฮ็ดให้ลูกก็ดีใจแล้วก็ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนที่ช่วยผลักดัน ถ้ามื้อหนึ่งแบบว่า อันนี้หนูหนูก็คิดหั้นนะถ้ามื้อหนึ่งบ่รู้ว่าสิเกิดหยังขึ้นเนาะ
อืม
อย่างน้อยก็ ณ บ่อนนี้เป็นโซเชียลที่แบบหนูก็ยังสามารถเห็นเห็นพ่อกับแม่ได้อยู่บ่อนนี้ยามคิดฮอดคิดถึงจั่งซี้
อืม <laughs>
เอ้า
ก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือเป็นความรู้สึกครับ มื้อนี้ก็ ในส่วนของ ความตั้งอกตั้งใจของพ่อกับแม่ ก็อยากผลิตผลงานออกมา เป็นการสื่อสื่อสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึก บ่ว่าสิเป็นการสื่อสารเรื่อง ของตัวบุคคล บ่ว่าสิเป็นการสื่อสารเรื่องความรู้สึกบ่ว่าสิเป็นการสื่อสารเรื่องของ มนุษย์ของคนนี่ล่ะ ไม่ว่าจะเป็นชนชาติหรือเชื้อชาติใดก็เป็นคนที่มีความรู้สึกที่ดีเป็นมิตรภาพที่ดี ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยหรือพี่น้องหลายๆประเทศ เพราะอยากก็อยากสื่อให้พี่น้องได้ ได้รู้ได้เห็นบ่ว่าสิเป็นด้าน ด้านการทำงาน บ่ว่าสิเป็นด้าน ความรู้สึกจากใจตั้งแต่มื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ อยากให้พี่น้องได้ติดตามสตอรี่เรื่องราว ได้การสื่อออกไปทางด้านเสียงเพลง บ่ว่าสิการสื่อออกไปทางด้านมิวสิกวิดีโอ นี่มันเป็นการสื่อสารที่ จากความรู้สึก ต้นทาง จากพ่อกับแม่โดยตรง นี่แหละก็เลย เอาจังใดก็สร้างก็แล้วแต่นะครับก็ให้พี่น้องที่เขามาชมให้พี่น้องเพิ่นได้ติดตามเอา แล้วก็ฝากสำหรับมื้ออื่นนี่แหละกับเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีฤกษ์งามยามดีที่สิได้ปล่อยอ่าซิงเกิลใหม่ของ คำหล้าเพชรลำเพลิน เป็ดน้อยกับกาบนี่แหละ นะครับออกสู่สายหูสายตาพี่น้อง อ่าพร้อมรับฟังทั่วโลกทั่วประเทศ และก็ทั้งสู้ฟังนั่นแหละฟังซ้ายฟังขวา นะครับฝากพี่น้องซอยแชร์เด้อซอยประชาสัมพันธ์นะครับทุกช่องทาง นะครับซอยเชียร์ซอยกันครับ ให้โลกได้รู้ว่า ความตั้งอกตั้งใจของ การทำงานของคนคนหนึ่ง แล้วก็การสู้ชีวิต เพื่อจะนำพาไปถึงวันข้างหน้า นะครับสิเป็นจังไดนั่นเฮาก็บอกบ่ได้เนาะ ก็ขอขอความฮักความเมตตาจากพี่น้อง
โดยพ่อ
สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะ
ซอยแชร์คัน
ขอขอบคุณค่ะ
ปล่อย